สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องเอฟซีสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจในช่องเสน่ห์อีสานของเฮาเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาหากินหาอยากคือเก่าจ้า มื้อนี้มาหาเห็ดเนาะค่ะพี่น้อง พิกัดกะป่าบ้านจรัส อำเภอบัวเชดเนาะค่ะพี่น้อง พิกัดนี่หนองใหญ่เนาะค่ะ มาหาอ้อมๆหนองใหญ่เนาะจ้ะพี่น้อง กะเพิ่นว่าเห็ดออกก็เลยมาเลาะเบิ่งค่ะพี่น้อง มาเลาะเบิ่งว่าเฮาสิพ้อเห็ดหยังแหน่เนาะค่ะพี่น้อง ไปตามเบิ่งนำกันจ้ะ ว่ามื้อนี้สิได้เห็ดหยังแหน่ สิหมานเห็ดหยังแหน่เนาะค่ะ แต่เข้ามาก็พ้อเห็ดขาวอยู่ ก็มาพ้อหมู่เพิ่นอยู่เด้ค่ะพี่น้อง หมู่เพิ่นก็ได้จ้ะ หมู่เพิ่นก็ได้แหน่อยู่พี่น้อง มาหาเบิ่งเห็ดเพิ่นก็ได้เด้ นี่พี่น้อง เห็ดขาวเนาะจ้ะ พี่ ทางพี่ก็มี ไปตามเบิ่งนำกันพี่น้อง ว่ามื้อนี้เฮาสิหมานส่ำใด เฮาสิหมานเห็ดหยังแหน่จ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นคลิปประจำวันที่ 4 เมษายนเนาะ คลิปประจำวันที่ 4 เมษายนจ้ะพี่น้อง เห็ดเพิ่นก็ออกมาหลายมื้อแล้วล่ะค่ะ มาสอบถามเพิ่นที่เพิ่นเฝ้าด่านอยู่ข้างนอกเนาะค่ะ เพิ่นก็ว่าเห็ดออกมา 3-4 มื้อแล้วพี่น้อง ไปจ้าพี่น้อง ไปตามลุ้นนำกัน ตามเบิ่งนำกัน หมานส่ำใด มาพี่น้องนี่จ้ะ ดอกหนึ่ง ยังงามยังแข็งอยู่จ้ะพี่น้อง งามๆจ้ะ พี่น้อง เห็ดรังแหล่จ้ะ อุ้ย งามๆดอกนี่ เห็ดรังแหล่คือแหล่คักแท้ เหยียบเอาดอกนี่ เห็ดรังแหล่จ้ะ เห็ดรังแหล่ก็ออกเป็นหมู่อยู่ แนมยากยาก จะแนมเบิ่งก่อน แข็งอยู่ อุ้ย สองดอกพี่น้อง สองดอกงามๆ เห็ดหลังแหล่เด้อค่ะนี่ เห็ดหน้าแหล่ เอาได้บ่พี่น้อง อุ้ย เอาบ่ได้จ้ะ เน่า คือว่าเป็นเสือ แข็งอยู่เด้อพี่น้อง โอ้ย มีดอกหนึ่ง พุ้นดอกหนึ่งจ้ะ เห็ดชาเขียวจ้ะพี่น้อง ดุดป่าไปดุดป่ามากะหมวกหายพี่น้อง นี่ดอกนี้ หมวกข่อยหายพี่น้อง ข่อยดุดป่าไปดุดป่ามา โอ้ย ฮะ ฮะ บ่ อ่ะ อีกดอกหนึ่งจ้า ชาเขียวเนาะพี่น้อง เห็ดอีหยังพี่น้อง เห็ดเผิงบ่จ้ะ เห็ดเผิง เห็ดเผิงพี่น้อง เอาคือเหี่ยวแท้ดอกนี่ เผิงหยังกะบ่ฮู้ ใส่ไปก่อนเนาะพี่น้อง งามอยู่พี่น้อง หาหมู่ก่อน โอ้ย นี่เด้ เขาบ่นี่ เอาบ่ได้ดอก เอาไว้เป็นเชือก อุ้ย หลายๆ พี่น้อง อาจ้ะพี่น้อง ออกเมือแล้วเนาะจ้ะพี่น้องนี่ เห็ดเฮาก็ได้พอแกงอยู่จ้ะพี่น้อง ไป เฮาไปสรุปคลิปอยู่รถกันจ้า จ้าพี่น้อง มื้อนี้สรุปเห็ดของเฮาเนาะค่ะ ก็สิมีเห็ดขาว เห็ดเขียว แล้วก็เห็ดหลังแหล่เนาะค่ะพี่น้อง เห็ดแดงนี่บ่หลายจ้าพี่น้อง กะสำหรับคลิปนี้กะขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะค่ะ ก่อนจากกันมื้อนี้เนาะค่ะ กะขอฝากให้พี่ให้น้อง เป็นกำลังใจซอยกดติดตาม กดไลค์ให้ช่องเสน่ห์อีสานแหน่เนาะค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะจ้ะพี่น้อง กะสำหรับคลิปนี้กะขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนค่ะ สำหรับเห็ดมื้อนี้ก็ได้พอแกงอยู่เนาะค่ะพี่น้อง ลาไปก่อนค่ะ ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ